เฮ้ สวัสดีทุกท่านนะครับผม เพราะผม EarkEmo นะครับ กับเกม Yume Nikki part ที่ 4 แล้วนะครับผม หลังจากการ ส่ง คลิป part ที่ 3 ลงสู่ YouTube ผมก็ได้ข้อมูลอะไรมากมายจาก เหล่าแฟนเพจที่น่ารักผมนะฮะ ก็มีหลายอย่างเลยที่ผมมองข้ามไปในการเล่น Yume Nikki part ที่ 3 นะฮะ ซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยก็เป็นแบบ โอ้โห กูข้ามไปได้ยังไงนะฮะ ก็ต้องมาเดินหากันหน่อย นี่เลยประตูเนี้ย รู้สึกว่าผมจะพลาดอะไรไปสักอย่าง เดี๋ยวผมต้องขอเดินก่อนเพราะว่ารู้สึกผมจะชัวร์ทางตรงนี้มากกว่า ผมจะชัวร์ทางนี้มากกว่า เดี๋ยว คือผมได้รู้อะไรหลายอย่างเลยแหละ จากคลิป part ที่แล้ว แต่ว่าผมจะหามันเจออีกรอบไหมนั่นคือประเด็น มันเป็นเกมที่หาอะไรยากมาแต่ไหนแต่ไรแล้วนะฮะไอเกมนี้ อยู่ไหนวะ อ้าว งั้นลงล่างดีกว่า เราก็เดินนั่นไปหน่อย คือแบบว่า เฮ้ย ทำไมตรงนี้ลูกตามเยอะจัง มันเก็บอะไรได้เปล่าตรงเนี้ย เอ๊ะ มันก็ไม่ได้มีอะไรต่างจากชาวบ้านเขานะไอ้ตรงนี้ โอเค งั้นไปก่อน บางครั้งมันก็มาหลอกทางเราเล่นซะงั้นน่ะ ก็มี ก็เซ็งชีวิต เกินไป เฮ้ย เฮ้ย ไกลยังวะ ไกลยัง ไกลยัง รอนานแล้ววอย เงี้ยว อยู่ไหนวะ คือตอนที่ผมมาเดิน อ้าว โอ้โห กูลงไปอีกรอบหนึ่งแล้วกัน คือตอนที่ผมมาเดินวนๆอยู่ในไอ้แดนสยองขวัญตรงนี้ เอ้ย แถวๆนี้แหละ ถ้าผมจำไม่ผิด เขาบอกว่า มือ นี่ตัวนี้เขาบอกว่าวาร์ปได้มั้ง ถ้าผมจำไม่ผิด น่าตัวนี้ นั่นไง เก็บได้ แล้วบอกว่าใช้วาร์ปได้มั้ง เดี๋ยวนะ นี่เหรอ วาร์ป คุณที่บอกผมว่า เก็บตัวนี้มาแล้วมือมันจะวาร์ปได้ ช่วยบอกผมด้วยครับ มันวาร์ปยังไง มันวาร์ปยังไง คือ มันทำให้มาโดจังของผมเป็นอะไรไปก็ไม่รู้เนี่ย งวดก่อนแม่งก็เหลือแต่หัว คราวนี้หัวกูกลายเป็นมืออีก อาจจะเอาอะไรกับชีวิตกูนักหนา แล้วก็มีตรงนี้ แล้วไอการที่มี หัวเป็นมือเนี่ยมันช่วยอะไรกับชีวิตได้มั่งอ่ะบอกหน่อยเด้ ฮะ เฮ้ย ไหนๆแล้วย้อนรอยซะหน่อย จะแดกหัวกูนะ โอ้ยเห็นแล้วหลอน ว่าแต่ไอตัวพวกนั้นมันมีอะไรหรือเปล่าวะ ทุกตัวก็มีความต่างหมดทุกตัวเลยนะเฮ้ย รู้สึกตัวนี้จะไม่มีลูกกระตาดำ แต่ช่างมันเถอะ ตื่นก่อนเถอะมาโดจัง อย่างน้อยฉันก็ได้ของที่จำเป็นกับการใช้ชีวิตมาแล้วนะ เซฟไว้ที่ เพจ2แล้วกันจะได้นั่นนิดนึง เอาละทีนี้เป็นถึงเวลาที่ผมจะได้ตามหาจักรยานสักทีนะฮะ โอเค ก็มีคนมาบอกนะครับว่ามันอยู่ตรงประตูล่างซ้ายมั้งสีชมพูเอาเฮ้ยอย่าเพิ่งออก แง่ เอ๊ะ เฮ้ย อะไรวะ ให้อะไรที่เป็นประโยชน์กับชีวิตบ้างไหมเนี่ยให้ดูทีวีตรงเนี้ย คุณน้องบอกประตูสีชมพูเหรอ นี่เหรอ เนี่ยเหรอ คือคืนตรงนั้นเขาบอกว่าประตูสีชมพูอะครับผมก็ นะ ไอ้คันจะบอกว่าผมเป็นคนที่ ตาแยกสีไม่ค่อยออกนิดนึงก็คงจะไม่แปลกนะ ผมง่ายๆผมเคยแยกสีชมพูเข้มกับสีแดงไม่ออกแยกสีเลือดหมูกับสีแดงไม่ออกประมาณนี้นะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทางลง เยี่ยมอ้าวเฮ้ย ลืมไปกูน่าจะรู้ตัวตั้งแต่ในเขาวงกตแล้ว ว่าแต่ที่นี่มันที่ไหนกัน แล้วก็มีแต่ถนนตลอดสายเนี่ยนะ ไปเอามาจะไม่ได้ ไม่ต้องไปหาแล้วมั้งจักรยานของฉัน มึงจะพากูไปไหนแล้ววะ หวังว่าคงไม่ให้กูเดินเปล่าๆนะต้องมีอะไรให้กูเก็บนะ เฮ้ย เฮ้ยมันทางวนหรือเปล่าเนี่ย เออมันเริ่มวนๆแล้วนะ ว้ายเมื่อไหร่จะสุดทาง แล้วก็ทางลง อย่าบอกนะมึงจะพากูกลับสู่มาตุภูมิเดิม นั่นไงอีเขี้ย มึงเดินไปทาง มีประโยชน์อะไรวะ ไม่ใช่อีปากเป็ดนั่นก็ดีแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ป่าหายไปไหนทำไมเหลือแต่ถนน โอ้โห ตัวอะไรวะ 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 หลายสีเลยโอ้โห แม่มาโดจังฝันของเธอนั้นช่างกว้างไกลนะ ต้องรีบเดินกันหน่อยเดี๋ยวมาโดจังจะเป็นหวัด <laughs> เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะไอตัวพวกนี้ผมคุ้นๆนะถ้าผมเดินย้อน เฮ้ยไม่ใช่ผมติดที่นี่ตลอดกาลนะ ไม่ตลกเลยนะถ้าอย่างนั้นอ่ะ ผมกลัวมันจะเป็นเหมือน if map ลับอะ ไอที่ มันจะมีเส้นเส้นหนึ่งที่ เราต้องให้นกเดินก่อนอะ ผมว่าใช่ ตรงนี้เป็นทางวนเราไปต่อไปไหนไม่ได้ งั้นเรากลับมาที่เดิมของเราเถอะเฮ้ย อ๋อ เฮ้ยแล้วทำไมทางมันแปลกไปจากเดิมอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่มันยังไงเนี่ย ป่ามันรกขึ้นหรือเปล่า เฮ้ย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 เหมือนจะมีอะไรอยู่ตรงนั้นโอ้คลิปนี้ความเป็นไปเยอะดีเว้ย เอ๊ะ ทำอะไรไม่ได้เลยเหรอ เอ๊ะตรงนี้มันทำอะไรอะ เหลือแต่หัวไปได้ปะ ก็ทำอะไรไม่ได้เหรอ งั้น แน่ ไม่ได้ช่วยอะไรเลย กลับไปสภาพเดิมเถอะพี่น้องเอ้ย ไอ้ตรงนี้มันต้องทำอะไรได้แหละผมว่า กูจะค้างบัญชีมึงไว้ก่อน โอ้ถ้าตอนนี้ผมเผลอกดตื่นนะ ผม เศร้าใจไปช่วยชีวิต เฮ้ย ไอ้หยังกะ Stop light ฮะ มันช่วยอะไรในการใช้ชีวิตได้บ้างวะเนี่ยฮะ กลายเป็นไฟจราจรเนี่ย อะไรวะ แล้วทำไมตำรวจไอ้นี่แล้วเราถึงกลายเป็นไฟจราจร โอ้งงกับชีวิตมาโดจังเหลือเกิน โอ้แต่คลิปนี้เราเก็บของได้เยอะเหมือนกันนะครับผม แป๊บเดียวได้2ชิ้นแล้ว เย่ ก็ไปไหนไม่ได้อยู่ดี เดี๋ยวผมลองเสี่ยงเดินกลับไปตามทางเดิมดีกว่า ถ้ากูจะให้มาโดจังเป็นไฟจราจรอีกนานไหมเนี่ย เอ๊ะแต่เหมือนผมมีความรู้สึกว่ามันไม่ใช่ทางเดิม จำได้ว่าตอนขาแรกที่เราเข้ามามันไม่มีไอตัว เนี่ย ไอตัวสีโทนมืด ตรงทางตอนทางเข้าแรกเริ่มอะ แต่ตัวพวกนี้ผมจำได้มันมี เอ๊ยยังไงวะเนี่ย ไอ้ว่าผมจะลองเดินให้สุดทางแล้วกัน โอ้ แล้วจักรยานฉันจะหาเจอไหมนี่ แล้วป่าแห่งเดิมของเราอยู่ที่ไหนกันล่ะนั่น เอ๊ะ เฮ้ยมันเหมือนเดิมเปล่า เฮ้ยเหมือนเดิมนะใช่ไหม เฮ้ยขออีกรอบดิ ขออีกรอบดิ หนึ่งในกับดักหรือเปล่าวะเนี่ย บ้า เอาอีกแล้วไง ทำเดินย้อน ผมก็ต้องเจอตัวมืดมนนั่นน่ะสิ แล้วเราก็ไปไหนต่อไม่ได้นอกจากตื่นใช่ไหมเนี่ย นั่นไง ด้านล่างนี่มันไปไหนไม่ได้หรือไงหนอ อ่ะตื่นเถอะ ตื่นเถอะ Save ไว้ก่อนเลย เดี๋ยวมันจะ เย้เฮ้ เออ ลืมไปเธอต้องนอนก่อนสินะมาโดจัง ไปมาผมเริ่มรู้สึกว่าเกม Yume nikki สนุกแล้วครับ คือพอเริ่มหาของเจอแล้วมันรู้สึกสนุกนะ แต่คุณเธอบอกว่าประตูสีชมพูนี่นะ ช่างเถอะ ลองไปประตูตามใจอยากก่อน เฮ้ย ถ้ามันมืด เราก็เป็นไฟซะสิ อ้าว ไม่ได้ช่วยอะไรเลยเหรอ เอ๊ะ ถ้าเราเอาเอฟเฟกต์นี้ไปใช้กับเก้าอี้นี่เป็นไรหรือเปล่าวะ อ๋อ แล้วก็จะกลายเป็นไอ้โง่ตัวหนึ่งที่นั่งอย่างนี้ นั่น พอตรงนี้เราเปิดเมนูไม่ได้เลย เอาออกเถอะ เฮ้ย เฮ้ย คุณรู้สึกเหมือนผมไหมว่ามาโดจังเดินเร็วขึ้นน่ะ เฮ้ย ได้ไงวะ เยี่ยม อย่างนี้มีประโยชน์กับการใช้ชีวิตเยอะมากเลย save ก่อน save ก่อน save ก่อน อ้าว เอ๊ะ เดี๋ยวนะ อ้าว กลับมาเดินเร็วเท่าเดิมแล้ว ต้องทำไงมันถึงจะเดินเร็วขึ้นนะ ต้องทำยังไงมันถึงจะเดินเร็วขึ้นนะ กลับมาเดินเร็วเท่าเดิมแล้วอ่ะ เมื่อกี้ผมทำยังไงถึงทำให้มาโดจังเดินเร็วขึ้นได้อ่ะ เป็นไอ้พวกนี้เหรอ แล้วก็ เฮ้ย ได้แล้ว ผม เอาเถอะ ได้ยังไงก็ไม่รู้ แต่ผมว่ารีบใช้โอกาสนี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดดีกว่า ประตูนี้แล้วกัน ไป ลมเย็นๆนะ หนาวอย่างนี้ต้องใส่เสื้อ โอ้โห รู้สึกมีความสุขมาก อ้าว มาโดจังตื่นก่อน มาโดจัง เราต้องการเธอที่เดินไวดุจนรก แปลว่านี่มันเหมาหมดเลยใช่ไหมว่า ไม่ว่าจะเป็นอะไรตรงเก้าอี้ พอเรามานี่ปุ๊บเราก็จะเดินเร็วขึ้นเลย แต่ตอนนี้มีคนมาบอกผมบอกแค่จักรยาน แต่ก่อนนะ ดีละเดินไว จะได้ผ่อนแรงในการใช้ชีวิตเยอะเลย เยี่ยม เฮ้ยทำไมถ้ำมันเยอะจังอะ มึงเป็นใคร ไม่มีอะไร ไม่มีใคร ไม่มีอะไร กลับมาทำไมโอ้ย แล้วมึงเป็นใคร โอ้โหไม่อยากจะใช้เอฟเฟกต์เลยให้ตายสิ ตอนนี้เอฟเฟกต์อันนั้นของเราก็ยังติดตัวอยู่ ไม่รู้ว่าเอฟเฟกต์พวกนี้มันช่วยให้มาโดจังเดินเร็วขึ้นหรือยังไงนะแต่ว่าก็ดีแล้วล่ะ เฮ้ย เจ อ๋อเจช่วยอะไรกูไม่ได้ อ๋อในนี้ก็ไม่มีอะไรเหมือนเคย ขอบคุณที่เจนี่ไม่ใช่อีปากเป็ดมหาภัย แม้หน้าตาจะคล้ายกันมากก็ตาม เฮ้มีอีกที่หนึ่งนี่เดินเร็วนี่มันมีประโยชน์เยอะแยะมากมาย เฮ้ย Where am I? Woo! Where am I? I อยู่ที่ใด ตอบ I ที่ Where am I? I อยู่ที่ใด โว้โว้โว้ I อยู่ที่ใดบอก I ที่ เฮ้ย ไม่ใช่กูต้องมาเจออีปากเป็ดในนี้นะหนีลำบากชิบหายเลยนะ เฮ้ย อีแบบนี้มาโดจังจะแข็งตายไหมเนี่ย เฮ้ย มาโดจังเดินช้าลงหรือเปล่าเนี่ย ถ้ามันให้เราลงน้ำไม่ได้อย่างนี้แปลว่าในน้ำต้องมีอะไรให้เราค้นได้เหรอครับ เพียงว่าไอ้ของนั่นนะมันอยู่ไหนแค่นั้นแหละ พอเดินในน้ำนี่เวลาหาของนี่มันยากลำบากกว่าเดินบนบกหลายเท่าเลยนะ แล้วถ้าผมหาทางออกไปจากนี้ไม่ได้ผมก็มีทางเดียวคือต้องตื่น โอ้ยแต่ไม่อยากตื่นเลยให้ตายสิ อุตส่าห์ได้ของมาถึงขนาดนี้แล้ว เฮ้ยเฮ้ย What is it? เย้เหมือนเราจะเจออะไรดีๆเข้าแล้วนะอ้าวอ้าวเดินเข้าไม่ได้ซะงั้นน่ะ อ๋อมันเข้าทางนี้ เสาอะไรเนี่ย ทำอะไรไม่ได้ด้วยอ่ะ มันมีไว้เพื่ออะไรกันล่ะเนี่ย แล้วไอ้ลูกโป่งนี่ก็อยู่ตรงนี้ มันทำอะไรได้หรือเปล่าวะมันต้องทำอะไรได้ดิงั้นไม่ตังมาหรอก แต่เราก็ทำอะไรกับมันไม่ได้จริงๆนะตอนนี้ ผมไม่รู้ว่าจุดไหนเราต้องใช้ไอเทมอะไรอ่ะ ในนี้เราต้องทำอะไรอ่ะใส่เสื้อหนาวเหรอจะบ้าหรือไง แล้วเธอไม่หนาวมั่งเลยหรือไงเนี่ยมาโดจ้า ห้องฉันเปิดแอร์25 องศาฉันยังหนาวเลย ลืมไปมันเป็นความฝันของเธอ เสียงเธอย่ำน้ำ อ๋อตัน กลับมาว้าวุ่นกันอีกแล้ว เฮ้ยกลับขึ้นบกกันก่อนเถอะพี่น้องชาวไทยเฮ้ย และทำไมฉันถึงมาอยู่ที่นี่ เย้ เฮ้ย เธอคือใคร และทำไมเราถึงมาอยู่ที่นี่ได้ เฮ้ย คุยกับเธอไม่ได้เลยเหรอ โอ้ยมันก็หัดคุยกับเขามั่งเธอมาโดจัง และเหตุไฉนเธอถึงมาตั้งบ้านในที่แห่งนี้กันเล่า เปิดไฟซะเพิ่มความสว่างไสวในชีวิต คุยกับเธอมั่งก็ดีนะมาโดจัง โอ้โหไม่อยากสูญเสียเอฟเฟกต์นี้ไปเลยตายอ่ะ มันก็ไม่มีอะไรแล้วมีแต่บ้านเธออะ เอาไงวะเนี่ย ในต้นไม้มีอะไรเปล่า โอ้โหโคตรเสียดายเลยอะ แต่เห็นมันบอกว่าเอามีดไปแทงเขาอะแล้วจะเอามีดไปแทงยังไงอะ ดู instruction หน่อยดิ มันก็แค่วิธีตื่น Check character to get new effect. Activate effect to gain new ability from the menu. Drop effect in the door room.
Drop effect in the door room งั้นเหรอ ถ้าอย่างนั้น ระหว่างฝัน Drop effect in the door room กด 5 ใช่ไหม งี้เหรอ อ้าวไหนว่าได้ไง Drop effect in the door room ก็คือกด 5 ขอดู instruction ใหม่อีกรอบนึงดิ Check character get new effect activate effect to gain new ability drop effect in the door room แปลว่าเราต้องเปิดใช้เอฟเฟกต์พวกนั้นก่อนหรือเปล่าแล้วเราค่อย drop มัน อ่ะ โอเค Spotlight กด 5 อ๋อ แบบนี้เองเหรอ อ๋อ อย่างเงี้ยนะ อ๋อ แล้วตกลงไอ้พวกนี้มันทำอะไรได้วะ แม่เอ็นนี้นี่ดูไม่มีประโยชน์ในการใช้ชีวิตจริงๆนะเนี่ย มีไข่พวกนี้ไว้ทำไมวะ ไม่รู้ แล้วเรากลับมาเดินช้าเหมือนเดิม เอาเฮ้ เย้ คราวนี้กูอยู่ไหนล่ะเนี่ย ขอเดินย่ำต๊อกนี่สักนิดนึงแล้วกันนะ เฮ้ย เฮ้ย เป็นประตูหรือเปล่า ไม่น่าใช่เว้ย ไม่น่าใช่ โอ้แต่คลิปนี้ผมได้อะไรเยอะเลยนะ เฮ้ย มีหลายสี มีหลายสี ไม่ใช่ ไม่ใช่ เย่ เฮ้ย คือเอฟเฟกต์บางอย่างในนี้มันก็ดูมีประโยชน์จริงๆนะ อย่างจักรยานผมเคยเห็น ตอนแรกว่าจะมาหาจักรยานไปมาผมได้อย่างอื่นมาแทนซะงั้นแหละ แต่ก็ดีนะ แล้วอย่างน้อยผมก็รู้วิธีให้มาโดจังแว้น ก็เดินได้ไวขึ้นเยอะเลยนะ เฮ้ย เฮ้ย กูโดยตัวนี้มันจะเป็นอะไรเปล่าวะ เฮ้ย เฮ้ย blonde hair มีผมบลอนด์แล้วได้อะไร ก็คิดไม่ผิด รอยเลือดไม่มีอะไรนี่นะ มาโดจังมีผมบลอนด์รู้สึกแปลกๆ <laughs> มีใครรู้สึกแปลกๆผมบ้าง มาโดจังมีผมบลอนด์ เฮ้ย โอ้ย คลิปนี้เก็บของได้เยอะมากเลยนะ 3 ชิ้นเลย 3 ชิ้นเลย เยี่ยมไปเลย เย้ ยิ่งเล่นยิ่งชำนาญ จริงๆนะเกมนี้ แล้วฉันก็กลับมาที่เดิม แต่ก็ดี ปิดคลิปเลยละกัน ได้ของชิ้นที่เท่าไหร่แล้ววะ แล้วทำไมของมันเรียงอย่างเงี้ย เอ๊ะ ตอนแรกผมไม่ได้เรียงไว้อย่างงี้นะ เอาเถอะ วางไว้ตรง center เลย โอเค ตื่น ตื่น เย้ เอาละ save กันก่อนนะครับ ก็ จบแล้วครับสำหรับ Yume Nikki part ที่ 4 แล้วนะครับผมก็นะฮะ ได้ของมาเพียบเลยจากคลิปนี้ก็เยี่ยมยอดเยี่ยมกระเทียมดอง ตอนนี้ผมมีของเท่าไหร่แล้วเดี๋ยวผมกลับไปนับก่อน นั่นไงมันเซตพื้นที่เองเนี่ย 1 2 3 4 5 6 ผมได้มา 6 อย่าง นะฮะสำหรับการเล่น 4 part ได้มา 6 อย่างก็ถือว่าไม่น้อยเหมือนกันนะ โอเคครับผมก็ ขอ จบคลิป part 4แต่เท่านี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยว ผมจะมาใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ ผมก็มาเรื่อยๆจนกว่าจะเก็บมันได้ครบแล้วฮะ ซึ่งมันมีกี่ชิ้นผมก็ไม่รู้นะ โอเคผมก็ สวัสดีครับผม see you again.